เดี๋ยวอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับที่กำลังเปิดร้านใหม่เนี่ยพี่ลองดูนะ ทำยังไงก็ได้ให้มันชงได้2คนนะครับเนี่ยชงได้2คนฝั่งคนหนึ่งชงอยู่ฝั่งเนี้ยครับอีกคนหนึ่งชงอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆเนี่ย ครับจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยชง2คนได้ นะเวลาลูกค้ามาเยอะๆเนี่ยเราจะสามารถระบายบินได้ทันครับ พื้นที่ในการที่จะชงก็คือว่าคนหนึ่งอยู่ข้างใน standby เลยอยู่ข้างในอีกคนหนึ่งชงอยู่ข้างนอกครับผมเนี่ยชงอยู่ข้างนอกแบบเนี้ยมันสามารถชงได้คู่กันชงได้2คนนะครับเนี่ย เวลาลูกค้ามาเยอะๆลูกค้ามาเยอะๆเท่าไหร่แล้วก็สามารถระบายบินทันครับเพราะว่าขายก๋วยเตี๋ยวขายเกาเหลาเนี่ยมันทำได้ง่ายครับเพราะอะไรเรามีหมดแล้วไม่ว่าแต่ลิ้นเอ็นม้ามไส้ขอบกระด้งน่องลายนี่ผมมีหมดเลย ผมจะวางพาดในหม้อน้ำซุปร้อนๆนี่ครับผมจะวางพาดตรงนี้ความร้อนก็จะดันขึ้นมาทำให้ เนื้อเราไม่เป็นไขเนี่ยครับนะ เวลาลูกค้ามาเยอะๆแบบนี้ครับเพื่อนๆนะลองดูนะ เราสามารถ เนี่ย ระบายบินได้ทันนะครับ ชงแบบเนี้ยหน้าเตา พยายามทำดูแล้วกันว่าให้มันหยิบจับได้ง่ายถ้วยชามเราอยู่ใกล้ๆกันใกล้ๆมือเรานะเพื่อนๆลองดูเนี่ยเห็นไหม เวลาเราจะหยิบจะจับอะไรมันก็ง่ายครับ ขายก๋วยเตี๋ยวผมไม่มีตู้ก๋วยเตี๋ยวนะ เติมน้ำซุปเสิร์ฟครับเนี่ย ลูกค้ากำลังจะเข้าร้านครับนะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับลองทำดูนะครับเพื่อนๆเวลา จะเปิดร้านใหม่เนี่ยครับ บางทีบางคนอ่ะมีสถานที่อยู่ในโรงเรียนหรือว่าอยู่ในศูนย์อาหาร หรือว่าอยู่ในทัวร์เวลาลงคนลงมาเยอะๆครับ เวลาเขากินเขาจะมากินพร้อมๆกันเนี่ยทำแบบนี้มันจะไวครับ ให้มันชงได้2คนนะเพื่อนๆที่จะกำลังที่เปิดร้านใหม่ลองทำดูลองออกแบบลองดีไซน์เคาน์เตอร์เราดูให้มันชงได้2คนเวลาลูกค้ามาเสร็จปุ๊บของผมเนี่ยเวลาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนี่ย มันหั่นมันเป็นชิ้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 นไว้หมดแล้วไม่ว่าแต่พวกเอ็นม้ามลิ้นขอบโลงน่องลายครับมันหั่นเป็นชิ้นไว้หมดแล้วครับมันอร่อยใครทำก็อร่อยลูกค้ามาทำเองก็อร่อยใครทำก็อร่อยเพราะว่า มันอร่อยมาในตัวอยู่แล้วอร่อยมาตั้งแต่หลังครัวเพราะว่าเวลาการต้มการตุ๋นของผมในน้ำซุปพวกซอสพวกเครื่องเทศมันจะดูดซึมเข้าไปในตัวเนื้อแล้วมันจะอร่อยใครมาหยิบมาจับก็อร่อยครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าเวลาทำแบบนี้เนี่ยมันจะไว สำหรับคนที่กำลังที่จะคิดเปิดร้านใหม่เอ้ยมีสถานที่ อย่างมีทัวร์มาลงหรือว่าอย่างเป็นในโรงเรียนในศูนย์อาหารเนี่ยชั่วโมงกินมันจะกินพร้อมๆกันเวลาเขากินจะกินพร้อมๆกันลูกค้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมากันมา10-20 คนเราสามารถระบายบินทันของเราลวกชงแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับตักน้ำซุปใส่ก็เสร็จแล้วรีบเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟไปแล้วมันต้องมานั่งผัดนู่นนี่นั่นก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรที่ทำง่ายนะตุ๋นเป็นอะไรที่ทำง่ายครับนะโอเคเพื่อนๆที่สนใจซอสแตกซิกที่เอาไปทำแล้วติดใจ ลองดูเพื่อนๆที่กำลังดูผมแล้วสนใจ ลองสั่งเข้ามาในเพจเต๋าแตกซิกนะครับมีขายตัวเนี้ยครับ ขวดนี้300 บาท2 ลิตรสามารถทำน้ำได้20 ลิตรกิน20 คนก็ไม่หมด นะตัวเนี้ยสำหรับทำน้ำได้5 ลิตรขวดเล็กครับตัวเนี้ยทำน้ำได้5 ลิตรครับ ซอสเครื่องเทศตัวนี้ซองนี้50 บาทตัวนี้ผมบอกเลยว่าหอมหอมจริงๆ ครับผมลองเอาไปตุ๋นดูนะครับตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นเป็ดตุ๋นไก่ตุ๋นแพะตุ๋นแกะได้ทุกอย่างครับ เอาไปทำน้ำซุปมันจะหอมเครื่องเทศตัวนี้ครับทำน้ำซุปมันจะหอมหอมมากๆเลยครับแล้วทีนี้เพื่อนๆที่สั่งขวดใหญ่แกลลอนใหญ่ครับดูดีๆนะมันจะมองไม่เห็นน้ำละตอนนี้มันจะมองไม่เห็นน้ำเดี๋ยวล็อตใหม่มาก็จะเป็นสีเหมือนเดิมแหละครับระวังนิดนึงนะ ลุงป้าป้านานาอาที่เป็น คนที่ใช้ซอสแตกซิกของ ที่ส่งไปให้นะดูดีๆครับเวลามันหมดแล้วมันจะมองไม่เห็นน้ำนะเป็นห่วงนิดนึงเวลาเราจะขายพวกนี้เอ้ยซอสกูหายไปไหนวะไม่มีเลยจับยกแล้วเบาหยงเหยงเลยอย่างเงี้ยครับดูดีๆดูดีๆครับดูดีๆเดี๋ยวก็หมดแล้วนะครับ แกลลอนนี้หมดผมก็จะใช้แกลลอนเดิมเหมือนเดิมสีขาวเหมือนเดิมทางโรงงานเขาแจ้งมาบอกแล้วนะครับโอเคมีคลิปดีๆรีบขายของก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย